ครับเป็นเมนูนี่ นะครับ กดด้านข้าง นี่นะครับ แล้วก็กดโอเค ครับ มาเปิดดู ประมาณนี้นะครับอ่า ก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ จิ๋วนะครับ เอ เก้าพัน นะครับ อ่า ตัวนี้ มันสามารถเป็นโปรเจคเตอร์จิ๋วนะครับ ขนาดจอเดี่ยวนะครับ จิ๋วเล็กเข้ากับกำมือนะครับ อ่า ตัวนี้มันสามารถฟัง เอ็ม พี สาม ดู เอ็ม พี สี่ ได้นะครับ เป็น ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ Micro เอส ดี แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ สามารถใส่ได้นะครับ อ่า เอามาดูกันเลย ลักษณะกล่องเป็นยังไงนะครับ สอดเข้ามาเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า เปิดมาปุ๊บ นี่ นะครับ เปิดมาภายในกล่อง มีอะไรบ้าง อ่า หนึ่ง โปรเจคเตอร์จิ๋วนะครับ โปรเจคเตอร์จิ๋ว ตรงนี้ฝาปิด อ่า ตรงนี้ปรับโฟกัสนะครับ ปรับโฟกัส อ่า ตรงนี้ สามารถเสียบช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อกับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ อันนี้ต่อกับ Power Bank อันนี้ต่อกับหูฟัง หรือว่าต่อกับลำโพงนะครับ ตัวนี้ ยู เอส บี นะครับ ตัว U ตัวนี้เป็น เอส ดี card นะครับ เป็น เอส ดี card ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ไม่แถมนะครับ เอส ดี card นี่ไม่แถม แต่อันนี้คือสาธิตเป็นตัวอย่างนะครับว่ามันใส่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ ใส่อย่างนี้นะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวจะสาธิตการใส่ ยู เอส บี นะครับ อ่า ตัวนี้เรามาใส่ถอดออกนะครับ ตัวนี้จะมีคู่มือนะครับ คู่มือโปรเจคเตอร์จิ๋วนะครับ มันเท่ากำมือเท่านี้นะครับ อ่า เรามาดูภายในกล่องมีอะไรอีกนะครับ ภายในกล่องมี อ่า นี่ นะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง มีรีโมทนะครับ รีโมท มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ มีขา ขาตั้งมาให้นะครับ ขาตั้งสำหรับใส่ด้านล่างนี่นะครับ เนี่ยผมถอดออกมาเลยนะครับ อ่า สาย เอช ดี เอ็ม ไอ มีอย่างนี้นะครับ ถอดออกมาเลย เดี๋ยวให้เห็นกันจังๆเลยนะครับ อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ขา ขาตัวนี้สามารถสอดตรงนี้แล้วตั้ง ตั้งได้นะครับ ตั้งได้ นี่ อืม ออกมาปุ๊บ คุณสามารถตั้งแบบนี้ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ท่านดูว่ามันตั้งกันยังไง ผมจะใช้ขาอีกขาหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้มันแถมมาให้นะครับ รีโมทนะครับ รีโมท นี่ รีโมท เป็นรีโมทแบบนี้นะครับ กดด้านหลังของโปรเจคเตอร์ ตัวนี้จะมี ไอ อาร์ หรือว่าอินฟราเรดสำหรับรับ อ่า แสงรีโมทอยู่นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ก็จะเป็น เอ เอ แบบนี้นะครับ A A สามตัวนะครับอ่า สาย เอช ดี เอ็ม ไอ สำหรับต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับต่อกับคอมพิวเตอร์อ่า เนี่ย เดี๋ยวเราต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วก็เสียบตรงนี้นะครับเสียบตรงนี้สมมติว่าผมต่อกับคอมพิวเตอร์อ่าเสียบตรงนี้นะครับเสียบอย่างนี้อ่าแล้วก็ต่อคอมพิวเตอร์แล้วก็ต่อเดี๋ยวผมสาธิตการใช้งานนะครับ แล้วก็เรามี ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี อันนี้สมมุติว่าเป็น ยู เอส บี ของผมนะครับผมก็จะเสียบอย่างนี้ไป เดี๋ยวเราจะสาธิตการใช้งานเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันไปนะครับว่าเป็นไงอ่าผมใส่อย่างนี้อ่า เดี๋ยวมาดูผมสาธิตการใช้งานเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันไปครับว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ตัวนี้สามารถใส่ power bank ได้นะครับ ใส่ power bank แล้วเปิด เปิดมานะครับ power bank อ่ะ มันใช้ไฟห้าโวลต์นะครับไฟห้าโวลต์ เสียบมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ต่อ power bank อ่าเปิด power bank ผมนะครับต่อมาปุ๊บนี่ นะครับแล้วผมก็กด นี่อีกรอบนึง มันจะมีไฟตรงนี้มีลำโพงในตัวนะครับตรงนี้มีลำโพงในตัวลำโพงจะอยู่ตรงนี้ ห้องระบายอากาศนะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ เปิดอีกรอบนึงอ่า เนี่ย เปิดมาแสงไฟออกตรงนี้สามารถกดเลือกตำแหน่งได้โดยไม่ต้องใช้รีโมทนะครับว่าใช้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็กด enter ไป นะครับ นี่ นะครับ ปุ๊บอ่าเปิดอีกรอบอีกทีนึงนะครับ นี่แสงมันจะออกงี้นะครับ อ่ามีพัดลมระบายอากาศ นี่คุณสามารถเห็นนี่นะครับแสงเดี๋ยวเราจะตั้งโปรเจคเตอร์กันว่ามันตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันตั้งยังไง นี่นะครับเวลาปิด ปิดตัวนี้นะครับกดครั้งเดียวจบนะครับเดี๋ยวเรามาสาธิตการใช้งานกันครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับนี่นะครับเราจะต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับใส่ เอช ดี เอ็ม ไอ กับ หัวปลั๊กนะครับ มาดูกัน เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับต่อคอมพิวเตอร์แล้วมาเสียบช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วมาดูกันว่าใช้งานงานกันยังไงนะครับนะครับอ่ะเราสามารถกดด้านข้างเพื่อเปลี่ยนเมนูนะครับเปลี่ยนเมนูนี่ นะครับ หรือว่า คุณสามารถใช้รีโมทนะครับใช้รีโมท ใช้รีโมทกดด้านหลังเปลี่ยนเมนูนะครับเปลี่ยนเมนูนี่ นะครับกดด้านข้าง นี่นะครับแล้วก็กดโอเค นะครับเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะมีให้เลือกไดร์นะครับพอมีให้เลือกไดร์ปุ๊บอันนี้ผมใช้แฟลชไดร์นะครับแฟลชไดร์ ยู เอส บี นะครับเปิดเข้าไปนะครับผมก็เลือกนะครับ ผมก็เลือกอ่าเลือกมาปุ๊บอ่าผมจะเลือก อ่าเพลงนะครับ ผมก็กดโอเคปุ๊บนะครับมันก็เปิดเล่นให้เลยนะครับตัวนี้ ต้องรอสักครู่นะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ อืม เสียงมันก็จะออกนะครับหรือว่าถ้ากดออกกดปุ่มนี้นะครับ นี่ ปุ่มมาปุ๊บนี่ผม เข้ามาปุ๊บ อ่าเปิดมาปุ๊บ ผมจะเปิดนี่ตัวนี้นะครับเปิดปุ๊บกดโอเคนะครับกดปุ่มโอเค
ตอนนี้นะคะที่นี่คนเยอะมากเลยค่ะและนี่มาคนเดียวมันก็จะแอบเหงาหน่อยๆอยู่นะ
นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ นะครับพอกดออกอ่ากด enter นะครับมันสามารถเลื่อนเลื่อนได้นะครับ เลื่อนอ่าประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ อ่าสมมุติว่าผมใช้ต่อกับ คอมพิวเตอร์นะครับมาดูกันว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับการต่อโปรเจคเตอร์เนี่ยเราก็มากดตรงนี้นะครับอ่ามากดตรงนี้ปุ๊บโอเคเราเปิดแล้ว เรามาที่ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มาที่ปุ่ม เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับนี่ปุ่มนี้ปุ๊บกดโอเคนะครับโอเคปุ๊บนี่ นะครับนี่มันจะเจอแบบนี้นะครับแล้วเรามา กดเล่นนะครับกดเล่นอ่า กดนะครับสมมุติเราผมเปิด เอ็ม วี นะครับนี่นะครับ นี่ นะครับ มาดูกันครับ เดี๋ยวมาปิดไฟดูกันเลยนะครับเป็นไงมาเปิดดู ประมาณนี้นะครับอ่า นี่นะครับ ภาพเนี่ยชัดแจ๋วเลยนะครับ <coughs> เรามาดูรอบด้านนะครับ นี่นะครับ ถอดภาพ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโปรเจ็กเตอร์อ่า เราดูคอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะครับประมาณนี้ นะครับ คุณสามารถต่อได้ นี่นะครับ เปิดนะครับเปิดสามารถปรับโฟกัสนะครับปรับโฟกัสความความชัดนะครับความคมชัดได้ตรงนี้นะครับจุดนี้อ่ะ หมุนขึ้นหมุนลงนะครับนี่ สมมุติว่าคุณปรับโฟกัสนะครับนี่ มันเนี่ยครับหมุน นี่ ปรับโฟกัสนะครับหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ อย่างนี้ประมาณนี้ครับนี่ ความชัดนะครับ มันจะประมาณนี้นะครับ อืม นี่ครับ